แพตตี้เล่าถึงเกมการเล่นวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าผลงานทำได้ดีเนาะเก้าหลุมแรกก็รู้สึกว่าเอ่อ perform ได้ดีค่ะ
พูดถึงอีเกิลที่หลุมเจ็ด
อ่าอีกก็หลุมเจ็ดรู้สึกว่าหลุมเนี้ยเป็นหลุมที่สั้นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพาร์ห้าเนาะแต่หนูแบบตีเหล็กเก้าเข้าไปช็อตสอง <laughs> ก็รู้สึกว่ามันก็ treat เหมือนแบบ treat it as like another par four อ่าแล้วก็รู้สึกว่าพัตต์นั้นรู้สึกมั่นใจค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจกับเกมพัตต์ตัวเองในในรอบเก้าหลุมแรก
สามวันสิบหก under พอที่จะคว้าแชมป์พรุ่งนี้ไหมฮะ
อันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้ค่ะ หนูก็ตอบไม่ได้ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็ไม่มีใครตอบได้ ก็แล้วแต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะ
อาการเหนื่อยที่กังวลตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่เหนื่อยใจค่ะ
การที่ได้แชมป์จากอาทิตย์ที่แล้วมันทำให้ความมั่นใจในอาทิตย์นี้มีผลเยอะ
จริงๆก่อนก่อนก่อนอาทิตย์ที่แล้วก็มีความมั่นใจกับเกมตัวเองอยู่แล้วอะค่ะพอสมควรเหมือนว่า off season นี้รู้สึกว่าซ้อมมาได้ถูกจุด ซ้อมมาได้ได้ตรงกับที่ตัวเองวิเคราะห์เกมตัวเองไว้ว่าตรงไหนจะต้องพัฒนาอ่าแล้วมันก็ดีขึ้นค่ะก็รู้สึกว่ามั่นใจในการเอ่อมี process กับกับทุกๆช็อตเป็นของตัวเองค่ะ
พรุ่งนี้วางแผนยังไงครับแพตตี้
พรุ่งนี้ก็อยากเล่นให้มีความสุขค่ะต่อหน้าแฟนๆต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เอ่อจะทำให้ดีที่สุดทำเต็มที่ค่ะแล้วอยู่กับปัจจุบัน